ยานิท ภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสังกัจจสุนันตุภาสิตังทัสมาหิภูตานิสมเอตสัพเพเมตังกโรธมานุสยาปจายทิวาจรันโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตอัปปมันตายังกินจิเวตังอิตวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปเนตังยถาจกาสังกยมุเนสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกณฑิธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยังพุทธเสโธปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุงกลาอัตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทังเหนเนกามิโนโกนมัสสาสนังมิเตปันติปันตาอมตังวิไทยอรันธามุทาเนปุติงปุญญมานาอิทั มปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยทินทกิโลปัทวิงสิโตสิยาจโตติวาเตปิอสัมมกัมปิโยตตุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธรรมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติกัมภีรปัญเยนะสุเปสิตานิกินจาปิเตโหนติมุสัพพมันตานะเตภวังอันธมมาทิยันติอิธรรมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนะสัมปทายตยาสุธรรมาจหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิเกจิตัญญสีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจเวปโมตโตชจาริฐานานิอภาโภกาตุงอิธรรมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาจิตตปทัสสะวุตตาอิธรรมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนังปะคุมเทยถาภูสิตังเกกิมหานามาเสปฐมัสมิงกิมเพตตุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตั งเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโรอนุตตรโรธัมมวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนเพจาอวิรุณนิชันทาเนพันติเทรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุ